สวัสดีครับสมาชิกเพจ The Search เทรดทองทุกทุกท่าน สวัสดีวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ปีนี้ขอให้ทุกท่านความมั่งคั่งร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ด้วยความสำเร็จและความสุขย่างกรายเข้ามายังชีวิตของท่านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับราคาทองคำในตอนนี้เรามามองแนวโน้มของราคาทองคำที่เกิดต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จนกระทั่งต่อเนื่องมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็น uptrend แบบเบาๆครับ sideway up แบบเบาๆครับ ยังไม่มีกรอบแนวโน้มของการเคลื่อนตัวที่ชัดเจน ซึ่งตรงนี้เป็นการพักตัวแบบ sideway up นะครับ ขึ้นเบาๆ อารมณ์ประมาณนี้ครับ ซึ่งกรอบการเคลื่อนตัวในตอนนี้ก็มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญ ซึ่งทำไว้เป็นโลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ส่วนแนวต้านก็ทำไว้เมื่อวานนี้วันที่ สาม มกราคม ไฮอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญ ตรงนี้เป็นกรอบที่สร้างขึ้นในตอนนี้เลยครับ เป็นกรอบการ sideway พักตัวปรับฐานอยู่ออกข้างเป็น sideway up เบาๆตรงนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญตรงนี้ นักลงทุนที่ระยะกลางถึงระยะยาวก็คงต้องรอคอยนะครับ ตรงนี้รอคอยการเลือกทิศทางที่ชัดเจนก่อนนะครับ เนื่องจากตลาดรอปัจจัยข่าวพื้นฐานใหม่ๆของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในปีใหม่นี้นะครับ ส่วนข่าวเก่าๆของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็น่าจะเอาออกจากตลาดไป ตรงนี้เราต้องรอคอยและติดตามดูข่าวที่จะเข้ามาแนะนำชี้นำแนวโน้มของราคาสินค้าต่างๆในโลกใบนี้กันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนนักลงทุนที่เล่นรอบทำกำไรสั้นๆ ด้วยเทคนิคส่วนตัวที่ท่านมีต้องใช้เทคนิคส่วนตัวที่มีนะครับในการทำกำไรเล่นรอบสั้นๆ ถ้าไม่มีเทคนิคส่วนตัวในการพิจารณาเข้าออกจากการทำกำไรการซื้อการขาย ตรงนี้ถ้าท่านไม่มีเทคนิคส่วนตัวพอร์ตการลงทุนของท่านก็จะเกิดความอันตรายแน่นอนนะครับ ดังนั้นประสบการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะบอกกับตัวท่านว่าหากตัวเราไม่มีความรู้ที่จะยืนด้วยขาของตัวเราเองได้ ไม่มีความรู้ที่จะใช้ในการพิจารณาแนวโน้มในการเล่นทำกำไรเป็นกรอบเป็นรอบไปได้ พอร์ตการลงทุนของเราก็จะเกิดความเสี่ยงและเกิดอันตรายขึ้นนะครับ ดังนั้นแนะนำนักลงทุนทุกท่านนะครับ หาความรู้จากตลาดนี้ครับ ตลาดนี้มีความรู้มากมายที่จะแนะนำสอนและแนะนำให้ท่านฝึกฝนมากมายครับ โดยเฉพาะเพจ The Search เทรดทองของเรา ก็มีคอร์สความรู้ให้กับท่านได้ใช้ในการเทรดเล่นรอบทำกำไรหรือจากการลงทุนระยะสั้นกลางยาว จากอัญมณีทั้งห้าของเพจ The Search เรานะครับ ก็อย่าลืมครับติดตามเนื้อหา เอาไปใช้เอาไปฝึกฝนนะครับนำไปฝึกฝนเพื่อเป็นประสบการณ์เพื่อเป็นความรู้สั่งสมให้กับตัวท่านด้วยนะ และในครั้งนี้ครับ การลงทุนในช่วงนี้ก็แนะนำให้นักลงทุนระยะกลางระยะยาว รอรอการเลือกทางของทองคำนะครับ ที่แน่นอนที่ชัดเจนก่อนนะครับ และส่วนนักลงทุนที่เทรดเล่นรอบในกรอบ ก็ลงทุนเล่นรอบในกรอบ ซื้อลงก็ซื้อครับ ลงไปต่ำๆเราก็เปิดสถานะซื้อขึ้นไปสูงๆเราก็เปิดสถานะขายทำกำไรเล่นรอบด้วยเทคนิคที่ท่านมีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีกับวันต้อนรับปีใหม่วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ สวัสดีครับ